ร้าน SP ฟาร์เมอร์ เซลล์ ครับ วันนี้ขอนำเสนอเครื่องผสมอาหารรุ่นกลางนะฮะรุ่นนี้รุ่นกลางนะครับผมขนาดบรรจุของรุ่นนี้ครับ100ถึง150กิโลนะฮะ ตัวนี้ความสูงของเครื่องนะครับผมนะจาก ฐานนี่ฮะมาหาข้างบนนี้นะครับผมตัวนี้118เซนนะฮะ ความกว้าง จากนี้นะฮะ ตัวนี้100เซนนะครับตัวนี้นะ แล้วก็ด้านข้างนะครับความกว้างด้านข้างนะครับ จุดนี้นะครับตัวนี้65เซน นะครับความลึกของถังนะครับ ตัวนี้72เซนนะครับ ตัวนี้เราใช้มอเตอร์2แรงนะครับเกียร์ทดเบอร์70นะฮะ ตัวนี้มีสายพานดึงนะครับ ภายในเครื่องนะครับผมจะเป็นระบบเกลียวหมุน ตัวนี้นะมีฝาเปิดได้2ด้านนะครับกันฝุ่นกันกระจายนะครับเวลาใช้งานนะครับหลายยี่ห้อเขาก็ไม่ค่อยทำฝานะครับแต่ของเรามีฝาให้นะครับ ภายในเป็นเกลียวนะฮะหมุนนะครับผมนะฮะความเร็วรอบของการหมุนนะฮะผมทดสอบให้ดูนะครับ นะฮะ ตัวนี้หมุน14รอบต่อนาทีนะครับการหมุนนะ ปากกว้างทางออกนะครับผมตัวนี้9เซนนะครับเวลาชิ้นงานออกเนี่ยไหลเร็วเลยนะครับผมนะการผสมนี้ใช้เวลาแค่5นาทีต่อครั้งนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับผมเครื่องผสมอาหารนะครับเรามี3รุ่นนะครับ SML ตัวนี้เป็นขนาดกลางนะครับสนใจติดต่อมาได้นะครับร้าน SP ฟาร์เมอร์ เซลล์ ครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ